สวัสดีครับสวัสดีครับกระชับมั่นทุกท่านนะครับผมสวัสดี
สวัสดีครั บโอ้โห อะไรนะ
อะไรนะ
ครับกระชับมั่น
สวัสดีครับกระชับมั่นนะฮะ
กระ กระชับมั่น
ครับผม
โอเคตอนนี้กระชับมาถึงตอนเย็นแล้วนะครับ
เออ
เย็นลงเรื่อยๆ
กำลังเย็นสบายนะคะ
นะครับ
เคยมาครั้งนึงแล้วหนาวมาก
อ่า
ไปฉี่ใช่ไหมเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ
อ่า อะไร
อะไร
จริงๆ
อะไรเป็นน้ำแข็ง
พอเราฉี่เสร็จฉี่แบบว่าแข็งปุ๊บค้ำหงายท้องเลยนะ
ก็คือ
<laughs>
ขนาดนั้นเลย
แข็งทุกอย่างยกเว้นตรงนั้น
ครับผมครับผม
ตายละเขิน
ฮะ
อ่าเอาแล้วเราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฮะนั่นน่ะดิ
ฮะ
พูดถึงเรื่องแบบนี้นะฮะเรื่องแข็งๆแล้วนะครับวันนี้มีของแข็งรออยู่
ฮะอะไรของ
ใช่ป่ะ
ประมาณว่าพวกคุณไม่เคยเห็นมากกว่าของที่แบบว่าแปลกใหม่อ่า
เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ
แน่นอน
มันจะแปลกใหม่อะไรกันบ่อยๆเนี่ย
เออ เออ
อธิบายก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ย่านอากิฮาบาระอากิฮาบาระ
อากิฮาบาระ
ผมทำปัญญาอ่อนไม่ขึ้นจริงๆผมจริงผมเป็นคนทำปัญญาอ่อนไม่ขึ้น
<laughs> ก็น่ารักอ่ะ
เออ เออเออ
เออคนเออคน
แหม
เออเออแล้วดูหน้าอย่าง
หน้าตาน่ารักอยู่แล้ว
เออ
ผมดิ
ฮะย่านย่านนี้มีอะไรมีอะไรดังครับ
<laughs> ก็เป็นขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เป็นของเกี่ยวกับเกมอนิเมะนะคะ
เนี่ยลำโพงลำโพงดังทุกอันเลย <laughs>
อ่า
คนที่ชอบพวกเกมการ์ตูนน่าจะชอบย่านนี้ค่ะ
เออ
อ่า
การ์ตูน
วันนี้จะพามานั่งพักดื่มชากาแฟกัน
ซีซั่นสองก็หลอกเรามาทีหนึ่งละดื่มชากาแฟ
ฮะ เออ เหรอ
จ้า
แล้วก็เอาผมมาจูบปากกับพล่ากุ้ง
จริงเหรอ
พากุ้งพากุ้งมันทำเธอเองฉันเปล่า
โอ้โห
ไอ้นั่นมันเป็นด้วยนะระวัง
แต่คนดูเยอะสุดเลยอ่ะนั่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เห็นเธอเต็มใจดีอะ
เออ
รอบหน้าเดี๋ยวแลกลิ้นโชว์เลย
โอ้ย
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าที่นี่นะคะเป็นร้านที่แปลกใหม่เพราะว่าพนักงานเนี่ยเป็น new type type ที่แปลว่าประเภทใหม่อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือไง
เป็นเพศใหม่จะหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิง
เฮ้ย โอ้ยเมืองไทยเราเยอะแยะ
ไม่เหมือนคือเขาเป็นผู้ชายแต่รักการแต่งหญิงแต่ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่
เออ
บ้า
เหมือนทำมาเอาแค่ว่าเหมือนทำมาเพื่อให้เป็นคอนเซปต์ใช่ไหม
อืม ใช่ แต่เขาสวยด้วยนะอ่า
อ๋อ อ่ะพูดไปเล่น
หมายถึงอ้าว
ไม่ใช่กะโหลกกะลานะสวยนะไม่งั้นทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะอืมเป็น
เขาเขาเป็นกระเทยเปล่า
new type คือเป็นสองอย่าง mix ด้วยกันน่ะประมาณนั้นละกัน
แต่เขาไม่ได้เป็นจบอ่ะคือเขาไม่ได้
เออ
เออนิวไทป์นิวไทป์นิวไทป์เป็นยัง
เป็นอ่ะ
เออนั่นแหละ
ไงเนี่ยอยากรู้แล้ว
เอออยากรู้อยากรู้
อยากแล้วเป็นคาเฟ่ด้วยอยากจะรู้ไหมว่าต่างกับคาเฟ่ที่คุณเคยทำงานยังไงเออคาเฟ่
ไอ้ผม
ผมว่าขึ้นไปหาแน่นอน
ผมไม่ได้ตลกครับ ผมไม่ได้ตลกคาเฟ่ผมคือตลกมหาชนผมคือผมคือตลกจ้อแก้วผมคือตลกทีวี
โอ
โอ้
อ๋อจ้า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 
ผมไม่รู้จักคำว่าคาเฟ่เล่นกันแล้วเอาถาดตีหัวอะไรโอ้ยเจ็บซะดิแต่ผมไม่รู้นะเป็นไงผมจำ
ย
YouTube มา
โอเคโอเค
อ๋อเออ
เออเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพูดเรื่อง
เออแต่ YouTube มีคุณอยู่เต็มเลยนะ
อย่าพูดเรื่องคาเฟ่ดีกว่า
เออ
เออเรามาไปดูนิวไทยครับเฮ้ย
ปะปะปะ อ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยครับ Toyota นะครับ
คุณนะคะ Toyota นะคะ
ครับ
ที่พามาทริปสนุกสนุก
สนับสนุนตอดมา
New Vios T R D Sportivo.
นี่ดูใส่บิกินี่ด้วยนะนี่ที่รูปโปสเตอร์นี่เจ๋งปะ
เออ เขาจะใช้เป็นภาพการ์ตูนหมดเลยครับที่ผมเห็นมาเนี่ย
เอาละถึงร้านแล้วเข้าไปเลยกันดีกว่า
ありがとうございました。ただいまお伺いいたします。
เฮ้ย
มันสวยแท้งามแท้สวยยิ่งกว่าแม่ของฉัน
<laughs> ไม่ธรรมดา
บ้าบ้า
แต่เขาสวยใช่ไหมล่ะ
สวยหน้าตาดี
นี่นี่ขอโทษนะ New Type
New Type อ่าこの店のマークです。そうですね。เป็นสัญลักษณ์ของร้านนะคะ
New Type อ๋อ
เส้นเลือดนี่เส้นเลือดนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ร้านใช่ไหม
เออ
อืม
ใช่ไหม
สัญลักษณ์ของตัวเขา
อ๋อ
คือถ้าถามเยอะๆเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมีเลือด
ใช่
本日はニュータイプにご来店ありがとうございます。
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเยี่ยมร้าน New Type ของเรา
ニュータイプは女装した男性が接客するお店になってます。
ร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่พนักงานเป็นผู้ชายแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงต้อนรับแขกครับ
อืม
เป็นผู้ชายโอเค
ใช่
はい。えーと
ขำขำ
<laughs>
ก็ไม่มีจำกัดเวลาค่ะนั่งนานแค่ไหนก็ได้
อ๋อ
อ๋อแต่ต้องเสียต้องเสียเท่าไหร่นะ
พันห้าร้อยเยนค่าค่าแบบค่าคีคีโต๊ะไว้อะ
กี่คนต่อคน
อ่า一人水着ですか
はい、そう。
ใช่ค่ะ
テーブルチャージのせんごひゃくえんの中に、えーと、
はい
อืม
いっぱいめ、えーと、お好きな飲み物いっぱいとお通しがサービスになっています。
はいอ่าก็พันห้าร้อยเยนเนี่ยค่ะก็จะมีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วแล้วก็เป็นคล้ายๆอาหารว่างอีกหนึ่งจานนะคะ
อ๋อ อ๋อฮะ
อ๋อแล้วเขามีนี่ไหมยำสามกรอบ
ค่ะ เออไม่มีค่ะตอบเลย
อ๋อไม่มีเหรอ
เครื่องดื่มนะคะนอนแอลกอฮอล์คือฝั่งนี้อันนี้เครื่องดื่มร้อนคือตรงนี้
อืม
ソフトドリンクからお酒
อ
までございます。
ก็มีตั้งแต่ soft drink ไปจนถึงเหล้าเลยค่ะ
ื ม
ที่ผมเห็นจากตรงบาร์นี่ก็เครื่องดื่ม
อ่า
จะ
เยอะมาก
เลือกได้เลยค่ะแต่ว่าราคาอย่าให้เกินพันห้าร้อยเยนนะคะเพราะราคาที่มันเป็นแอลกอฮอล์ก็จะแพงกว่านิดนึงแต่จะมีเป็นเมนูที่แปลกๆซะหน่อยอย่างเช่นคาราเกะก็คือไก่ทอดเนี่ยก็เอาวิปครีมมาราดบนนั้นนะครีมสดอะมาราดบนคาราเกะไก่ทอดอะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นยากิโซบะแต่ราดหน้าไอติมวานิลาค่ะ
写真撮影
はい
は、えっと、テーブルの上のもの以外はダメ。写真撮る、ダメ。
あのスタッフさん撮るのはダメ
そうなんですよ。その代わり、
อ๋อ
อะไร
ข้อห้ามก็คือห้ามถ่ายรูปสิ่งต่างๆนอกจากอาหารที่อยู่บนโต๊ะตัวเองเราจะถ่ายรูปทีมงานเล่นๆเนี่ยไม่ได้
えっと、そ、
それもダメ
それもダメなんですけど、え、ちょっと、えっと、お金かかっちゃうんですけど、
อ่า
อ๋อ
อ๋
あの、チェキ。
ก็ถ้าเกิดว่าจะจะถ่ายรูปพนักงานเนี่ยก็คือจะเสียเงินนะคะ
อ
はい、えっと、
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมให้ いくらでしょうか
せんえんです。
พันเยนค่ะ
หล่อรูปต่อรูป
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
あ、
แตะได้ว่ะ
メイドの衣装に触れる。
ていうのはちょっとご遠慮いただいて。
ห้ามโดน
ห้ามโดนตัว maid แล้วก็ห้ามโดนเสื้อผ้าด้วยอ่าก็ไม่เข้มงวดเท่าไหร่หรอกค่ะคืออาจจะโดนโดนบังเอิญ
ห้ามโดน ห้ามโดนเห็นไหมเขาห้ามโดน
อ๋อ
บ้าง
たまにそうです。
อ๋อเอ้ย
อ๋อ
こういうふうに。
รับจ้างวาดรูปบนไข่เจียวให้เหมือนของเมย์ せんごひゃくえんちょうどですけどいいんですか
เออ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 คล้ายๆเมดคาเฟ่นะ
あ、うん、本当はダメなんですけど、まあ。
อ๋อ ก็คือว่าเงื่อนไขเนี่ยเครื่องดื่มแก้วแรกเนี่ยต้องไม่เกิน พันห้าร้อย เยนใช่ไหมแต่เมนูเนี่ยมัน
ครับ
พันห้าร้อย เยนเป๊ะเลย จริงๆอะไม่ได้ แต่ว่าเขาให้เราเป็นกรณีพิเศษนะคะ จริงๆแล้ว พันห้าร้อย เยนเนี่ยไม่ให้นะแก้วนี้
แต่ระหว่างนี้นะครับสังเกตคนที่เข้ามาลูกค้าในร้านนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมดเลยนะอันนี้สังเกตนะ
มีลูกค้าเข้าแล้ว
พี่คนนี้นะคะเป็นเจ้าของร้านนะคะเขาเอาหนังสือมาให้เราดูนี่เป็น photobook นะคะสมุดรวมภาพของ New Type ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กในร้านเขาด้วยสวยอะดูยังไงก็แบบเฮ้ยดูไม่ออกอะถ้าดูภาพนิ่งอะนะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไร
คือคนนี้นะคะจือน่ารักอะ
恥ずかしいですね。
ก็บอกเขินจังเลยมันสุโกยมากๆอ่ะ
はい。
โหล่ำมาเลย
混ぜて。
ให้ผสมนะคะแล้วก็ดื่มนะคะ
หลอดตันก่อน
ま、混ぜて。
นี่อ่ะเดี๋ยวลองคนตามที่เขาบอกดูนะ
混ぜて。
ครับ
ให้
混ぜて。
อืมผู้ชายคนเองรู้แล้วอันนี้เป็นผู้ชาย
รู้ได้ไงอ่ะอืมอร่อยอ่ะ
ฮะ
เราสั่งแบบขอหวานๆไม่หน่อยอร่อยมากเลยกลมกล่อม
เหรอ
กลิ่นส้มอ่ะ
Thank you.
โอเค thank you
あ、ありがとうございます。
ありがとうございます。こんにち
ありがとう
こんにちは。
は。
こんにちは。
お名前は
リオと申します。はい、似てる。
リオさん。คุณริโอ
ริโอซังนะครับ
อ่าเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
เอ๊ะถามอายุได้ไหมนะちょっと失礼ですけどあの
เออถามได้
何歳でしょうか
にじゅういちです。
เออ
อายุยี่สิบเอ็ดปี
โอ้
อ๋ออายุสิบเอ็ดปีก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
บอกเขาว่าเขาหล่อมาก
มันจะบอกว่าน่ารักหรือว่าหล่อดีนะ
หล่อน่ารักด้วย
หล่อหล่อเลยอ่ะ
อ่า とってもハンサムですね
เอ้ยจริงๆอธิบายความหมายของ
ありがとうございます。<laughs>
New Type ให้เราฟังเลยดิ
あ、すいません。そう、要するにその、普段から女、女の子の格好をして趣味で楽しむ人たちのことを男の子って言います。ニュータイプ。
ก็ตามคันจิแล้วค่ะจะเขียนว่าโอโตโกโนมุสุเมะใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆเราต้องอ่านว่าโอโตโกโนโกะซึ่งซึ่งเสียงมันอ่านได้สองแบบนะเป็นคำเรียก New Type อะค่ะซึ่งเป็นผู้ชายที่ชอบการแต่งตัวแบบผู้หญิงอะค่ะคือเหมือนเป็นงานเด็กของเขานะคะ
คนที่มาเที่ยวเนี่ยปกติก็จะเป็นคนทั่วไปหรือว่าเขาจะมีกลุ่มจำกัดอะไรไหมว่าจะต้องเป็นคนแบบไหนจะมาเที่ยวส่วนใหญ่
お客さんは大体どんな方でしょうか
お客さんは女の方が最近は多いんじゃないかなと思いますね。ぼ、僕のお客さんは基本的に女の方が多い。
ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเด็กผู้หญิงอะค่ะสาวๆ
อ๋อ
ซึ่งลูกค้าที่ติดเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
でもお店全体としては、やっぱ男の人も多いから、割と半々ぐらいでいますね。
ลูกค้าผู้ชายก็เยอะเหมือนกันนะคะก็สรุปแล้วประมาณครึ่งๆอะค่ะผู้หญิงครึ่งผู้ชายครึ่ง
อ๋อ อย่างนี้ถามชีวิตส่วนตัวนิดนึงดีกว่าปกติแล้วเขาชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
อ่าหนอ 男の人が好きなのか女の人が好きなのか
そ
実際は
う。ま、僕はあの普通に女の方が好きです。
ผมชอบผู้หญิงครับ
เออ
ผมด้วยนะใช้คำว่าผมด้วยนะ
อ่า
เออเออ
อ่า
แล้วเวลาที่ผู้หญิงมานั่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคุยเรื่องอะไรกันซะส่วนใหญ่
เออ
歌をやってるんですけど、あのその話をよくしますね。あの自分の自分に興味を持ってくれてるお客さんと話すことがやっぱ多いので、えー、何をやってるんですかと、僕歌ってますって言って、あの音楽やってますとお話をしてますね、普段は。
คือเขาเนี่ยก็เล่นดนตรีร้องเพลงด้วยอะค่ะดังนั้นเนี่ยก็คือจะเล่าเรื่องของตัวเองให้กับลูกค้าฟังว่าลูกค้ามาเนี่ยก็มาก็อยากคุยกับเขาเขาก็เลยต้องเล่าเรื่องของตัวเองแล้วก็บอกว่าแบบเออตอนนี้ทำเพลงอยู่นะเล่นดนตรีอยู่นะเป็นวงล็อกด้วยค่ะ
อ๋อ อืม โอ้โหตอนเล่นดนตรีใส่ชุดนี้ไหม
は基本的には男の格好をしてるんですね。
เอ๊ะปกติเราก็จะแต่งตัวเป็นผู้ชายธรรมดาแหละค่ะ
<laughs>
เอาลึกกว่านั้นอีก
อืม
มีแฟนไหม
あのすみませんがあの彼女さんいらっしゃいますか
いないです。
ไม่มีค่ะ
อ่า
อ๋อเวลาแขกอะเวลาดื่มแล้วแบบมึนเมาอะไรเงี้ยมีบ้างไม่
ลวนลามโดนลวนลามบ้างไหม
อ่าไม่ได้ลวนลามอาจมีเรื่องแปลกๆสำหรับลูกค้าอะไรเงี้ย
酔っ払いのお客さんがたまにいますよね。
はいはい。
あの変なことされたりしない
え、は基本的にないですね、あんまり。
ก็ไม่ค่อยโดนหรอกค่ะแหมเขาก็คงตัวกล้ามกันอยู่นะพวกนี้ก็ดูแบบว่า
เออ
เออ
แมนๆอยู่
結構
กำลังกำลังกอดแล้วเตะเข้าเบ้าหน้าเลย
ใช่ใช่ されないです
อ๋อลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยชอบจะให้เขาทำอะไรเป็นพิเศษไหม
チェキカメラ、ポラロイドカメラで写真を撮って、でそれに落書きをするっていうサービスがうちにあって、それが結構。
はいはいええอ่า ก็จะเป็น service ที่เอ่อถ่ายรูปคู่กับลูกค้าด้วยกล้องโพลารอยด์อะค่ะอันเล็กๆอะค่ะถ่ายมาปุ๊บแล้วก็เขียนลายเซ็นหรือว่าการ์ตูนบนนั้นให้ลูกค้าค่ะ
อืม
ทำแล้วรู้สึกว่าชอบสนุกไปกับมันไหม
happy กับงานไหม
はい。
อ่าชัวร์ดิเจ้าของร้านยืนอยู่นี่
ชอบ เขาตอบเลยว่าชอบอืม
อ๋อ
はい。えっと、ニュータイプの、えー副代表を務めて、務めてます、千秋と申します。
และนี่คือคุณจิอากินะคะเป็นรองผู้จัดการร้านค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคอนนิจิวะ
あ、次の、
はい
えーごがつで
はい
ごねんですね。
เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้จะครบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โหใครเป็นคนคิดเนี่ยคอนเซปต์นี้หรือร้านนี้เป็นร้านแรกเลยป่ะหรือว่ามีหลายๆร้านที่เป็นแนว
あ、
日本には初めてですかこの店が
คอนเซปต์นี้
そうですね。
เป็นร้านแรกในญี่ปุ่น
日本では他にはないと思います。
โอ้โห
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมาก
えっと、今日いないんですけども、あの、代表のプロデューサーがいて、茶漬けっていうね、あの、
อืม
อืม
名前の。
เป็นคุณโปรดิวเซอร์ชื่อชาสุเกะค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านด้วยแต่วันนี้ไม่อยู่นะคะเป็นคนออก
อืม อืม
อ๋อ
ไอเดียมา
แล้วคำว่า new new type เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเปิดร้านนี้หรือว่าคำว่า
New Type เนี่ย
new type เนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
ニュータイプっていう言葉が、あの、お店の名前にした理由っていうのは、もともとガンダム、機動ガンダムっていうあのアニメがありまして、その中に出てくる言葉がニュータイプっていうのがあるんですね。
อืม はいはいอืม อืมはい
はい。で、そこからですね。
กันดั้ม
はい
はい。
ซึ่งที่มาของคำว่า New Type เนี่ยค่ะคือมาจากในเรื่องกันดั้มอะค่ะมันมีคำนี้
เออ ใช่ใช่เพราะผมก็ฟังอยู่
อะไรที่เอามา
New Type เหมือนกันดั้มอะแต่ไม่ได้ไม่ใช่
อืม
type นี้นะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้คือคอนเซปต์ที่เขาตั้งขึ้นมาเอง
อ่า ということはガンダムが好きなんだから
あ、
ไม่เกี่ยวกัน
というのではなくて、あの、ガンダムの中のニュータイプ
あ
ใช่ไหม
っていうものが何もせずとも、
โอ้
えっと、特殊な能力を持っている、
อืม
あの、人たちっていう意味なんですね。
ครับ
New Type เนี่ยหมายถึงว่าที่คนที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องไปศัลยกรรม ไม่ต้องไปฉีดนู่นทำนู่นทำนี่เพิ่ม แต่ก็ดูน่ารักดูดีได้อะค่ะ
อ๋อ ความหมายก็คือยังเป็นผู้ชายทั้งแท่งแต่แต่งผู้หญิง
ใช่ใช่
体をこの触って手術して、えっと、レディーボーイとかニューハーフとかとは別物です。違うっていう。はい。
ใช่ เขาก็พูดชัดเจนเลยค่ะว่าแตกต่างจากพวกเอ่อ
อืมอืม
Lady Boy หรือว่าคนที่แบบไปแปลงเพศมาแล้วอะค่ะ
อ
ซึ่งไม่ใช่นะคะ
ืมถามตรงๆได้ไหมว่าพนักงานในร้านเนี่ยนะครับ
ใช่
หรือว่าคนที่คอยบริการเนี่ยทุกคนเป็นชายทั้งแท่ง
อืม อืม
หรือว่ามีบางคนที่เป็นสาวๆหน่อย
うん。あの、お店のスタッフさんはみんなひゃくパーセント男なんですか？
そうですね。
ใช่ค่ะก็พูดแบบชัดเจนเลยใช่ค่ะ
はい。
อืม
ว่าบางคนก็สาว
ไม่ใช่ก็คือเป็นผู้ชายใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
โอ้
ไม่ใช่โฮโมไม่ใช่ไบแน่นอน
อุ้ย
อ๋อเขาคิดว่าร้านของเขาเนี่ยมีเสน่ห์อะไรคนถึงมา
ยืนยัน มีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะ
スタッフがですね、あの、女装してるので、えっと、女性であっても男性であっても性別をの関係なく楽しめるんですね。
ประมาณว่าพนักงานในร้านของเขาทุกคนรวมถึงตัวเขาเองด้วยเนี่ยค่ะ เป็นผู้ชายแต่แต่งเป็นผู้หญิง คือเป็นทั้งสองอย่างในคนเดียวกัน แต่ก็สามารถทำให้ทุกคนสนุกสนุกสนานได้เพลิดเพลินได้เวลาอยู่ที่ร้านนี้โดยที่ไม่ต้องมีคำว่าเพศมาเป็นตัวจำกัดอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
นั่นคือคำจำกัดความแล้วก็เสน่ห์
ใช่ barrier free ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงเนี่ยก็จะชมว่าตัวพนักงานเนี่ยสวยน่ารักกว่าผู้หญิงจริงๆ เหมือนผู้หญิงจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนถ้าเป็นลูกค้าผู้ชายเนี่ยก็เวลามาคุย จะคุยเหมือนกับคุยกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันเอง คือไม่ต้องกังวลว่าแบบว่าเอ้ยคุยแบบนี้ผู้หญิงจะคิดมากหรือเปล่าก็ไม่เป็นผู้ชายเหมือนกัน คุยเรื่องงานอดิเรกต่างๆได้คุยเรื่องกีฬาได้นะคะเรื่องเบสบอลอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบห้าวๆก็ได้คือได้ทั้งสองอย่าง
เออ อ่า
またお越しください。
คุยกับพนักงานไปแล้วถึงสองท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าในร้านดูดีกว่า
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
อันนี้เป็นคุณซึนากาวะซังนะคะよく来ますかこの店มาบ่อยเลยค่ะ
あ、はい。週、週いちぐらいで。
อ๋อ
ก็สัปดาห์ละหน普段は一人ですかまだ友達と
あ、一人で来てます。
ก็มาคนเดียวค่ะ เดี๋ยวถามเขานิดนึงดีกว่าว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบแต่งแบบ New Type หรือเปล่านะคะ
まあ、そういう格好をする時もあります。はい。
したことก็เคยแต่งบ้างเหมือนกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะแต่งเวลาที่มาที่ร้านนี้แหละค่ะ
วันนี้แต่งเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า
見せてもらえませんかかっこいいか。スカートかっこいいんですね。
あ、ありがとうございます。
うん。
やっぱり未だにちょっと浸透してないところがあって、
振動
浸透してない、
浸透ああ。
してないくて、まだちょっと有名じゃないかもしれませんが、
うん。うん。
多分将来的に、将来もっと広まると思います。
อืม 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 ก็คือในโลกเราเนี่ยก็มีคนหลายแบบอะนะคะ ถึง New Type เนี่ยจะเป็นแบบที่ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ แต่คิดว่าในอนาคตจะต้องมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
ชอบอะไรในร้านนี้ครับ
今までありそうでなかったっていうこの
อืม อืม อืม
雰囲気と、
อืม
あとコンセプトもまた割と今まで思いついてはいたけど誰も実行しなかったっていう。
อืม อืม เป็นทั้งบรรยากาศแล้วก็รูปแบบร้านที่แบบไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เคยมีคนคิดขึ้นมาบ้างแหละ คงต้องมีแหละ แต่ว่าไม่เคยมีใครทำขึ้นมาจริงๆไง
อื
เป็นร้านแรก
มขาประจำ
สนิทสนิทใครเป็นพิเศษนี้ดีกว่า
仲のいいスタッフさんだ誰でしょうか
レッドさんっていう人、
レッドさん
レッドさん、あの赤い髪のバーテンダーの人。
คุณคนผมแดงอะค่ะอันนั้นสนิทกับเขาชื่อคุณเรดโด
ปกติจะคุยอะไรมาจะมานั่งคุยอะไรกันเป็นส่วนใหญ่
主に漫画やアニメや、あとカードゲームが。
อืม อืมก็จะเป็นเรื่องเอ่อมังงะอนิเมะแล้วก็การ์ดเกมอะค่ะ
ซึ่งคนนั้นเขามีความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะเขาเลยคุยถูกคอ
そして特にレッドさんは詳しい
はい。
อ๋อ
ใช่ค่ะคุณเลดเชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก
楽しくお店に来させていただいて、いつも楽しく過ごさせていただいてます。
อืม อืมก็ความรู้สึกที่มีต่อร้านอะนะคะเขาก็ได้มาพักพิงที่นี่มามาดื่มมาคุยอย่างมีความสุขสนุกอะค่ะรู้สึกเหมือนกับแบบมาพึ่งพิงที่นี่อะค่ะ
อืม อย่างนั้นก็ให้เขามีเวลาดิ้งของเขาต่อนะ
พักผ่อนดีกว่า
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
以上です。ありがとうございま
อาริกาโตโก
อาริกาโต
した。
ไซมัสอาริกา
โกไซมา
Thank you.
โตอาริกาโตโกไซมัส
เรื่องเครื่องแบบที่พนักงานใส่เนี่ยก็ถามว่าแบบใส่แบบนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่ค่ะแต่ละคนเนี่ยเลือกสีที่ตัวเองชอบแต่ว่ารูปทรงเดียวกันค่ะแล้วก็เราเห็นว่าแบบพนักงานหลายคนดูลักษณะเหมือนพวกเป็นแนว Visual Kei อ่ะเป็นพวกนักดนตรี J-Rock อะไรอย่างเงี้ยก็จะถามว่าใช่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าประมาณครึ่งหนึ่งก็เป็นคนที่ชอบดนตรีแนวนั้นนะคะคนที่ชอบแนววีเนี่ยก็ลองมาดูแล้วกันนะคะ
ก่อนเราจะไปผมอยากจะลองดูว่าเขาผู้ชายจริงหรือเปล่าผู้ชายจริงพละกำลังเนี่ยไม่ต้องตัดสินอะไรกันมากตัดสินโดยการงัดข้อมือผมร่างกาย body ผมมันมันพร้อมที่จะบวกใครก็ได้อยู่แล้วเอาแดนนี่สีพินโยกันดีกว่า
พร้อมละพร้อมละ
one two three เฮ้ยไหวไหมไหวไหมเฮ้ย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 พุ่งตรงนะภาษาบ้านๆเลย
อืม
หมาไม่แดก
โอ้โห
ดูแล้วจำไว้เป็นตัวอย่าง
มึง มึงลองเอง
ตู้ตู้
ไม่ไหวนะโบกแท็กซี่โบกแท็กซี่กลับโรงแรมไปเลย
อ่า
ดูหัวกะโหลกซะก่อนนี่ดูดูนี่
ดู
หัวกะโหลกตายังบอดเลย
ดู
อ่า
ดูไม่ใช่ว่าถอดแล้วกลัวจะหล่นนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดูดู
อ่า
one two three
นี่เป็นไง
โอเค
อายหนีไปแล้ว
เห็นหน้าหวานๆนะครับแต่แข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
เย่ ขอบคุณครับ
เดะโคอยากเตะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
cawaiii
คิโมจิ
เก่งมากเก่งมาก
หนีแล้วมันหนี
เก่งมาก
โอ้
สนุกอ่ะชอบ
ยประสบการณ์แปลกใหม่จริงๆอ่ะ
ไม่ได้สนุกกันเดียวนะที่ปวดปวดมือด้วยเนี่ย
ฮะ อ้าวเธออ่อนเอง
ฮะ
อ่อนมากอ่ะ
เธออ่อนเองอ่ะดังนั้นดูคนแต่ภายนอกไม่ได้นะคะเห็นหน้าหวานๆแต่ว่ากำลังเยอะ
เออ ถ้ามีพื้นที่ชวนเตะบอลและแข่งสามสามเลย
เอ
<laughs>
อโอ้โห
นั่นก็คงจะชนะอีกอ่ะ
แรงเยอะมากเลยอ่ะ
เออ เออเฮ้ยจริงๆสรุปแล้วเขาเป็นผู้ชายจริงๆนะ
ยอด หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังถามอีกนะ
เฮ้ยแต่แต่เอาส่วนตัวผมนะผมว่าบางคนน่ะชายแท้แล้วก็มาตั้งใจทำงานจริงๆ
<laughs> อืม
บางคนเป็นแบบร็อก เกอร์แต่งตัวมามันเป็นนักดนตรี
ใช่เป็นแนว J-Rock อะดูออกเลย
แล้วก็มากลางคืนก็มาทำงานพิเศษอาชีพเสริม
ใช่ ซึ่งเท่าที่สังเกตนะคะ พนักงานในร้านเนี่ย หลายคนน่ะเขาออกจะออกแนว J-Rock นิดนึง แนว visual อะค่ะ ลองถามคุณรองเจ้าของร้านดูเขาบอกว่าใช่
อ๋อ
คือ
อืม
พนักงานเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งอะเป็นคนที่เล่นดนตรีแนวนี้อยู่ด้วย แล้วก็มารับจ็อบพิเศษอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบแนว J-Rock แนว visual เนี่ยลองมาดูอาจจะได้เพื่อนก็ได้นะคะ
อืม
เออผมว่าอย่างที่เขาบอกจริงๆนะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ผมว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดจากจินตนาการมาก่อนเลยอันดับ
เออ
ใช่
หนึ่ง
ครับ
ตั้งขึ้นมาเองเลย New Type
โอเคยังไงวันนี้นะครับต้องบอกว่าสนุกสนานอีกหนึ่งวันนะครับในบรรยากาศค่ำคืนของย่าน
อ่า
อากิฮาบาระค่ะ
โอเค
อ่า
กับร้าน
แฮปเปอร์เทอม
New Type
No New Type
อ่า ครับผม
อ่ะก็ฝากนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมัวแต่ใส่ใจว่าคนรอบข้างจะมองเรายังไงทำอย่างนี้ไม่ได้งั้นไม่ได้เนี่ย จริงมันไม่สำคัญขนาดนั้นนะคะ เราอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรทำเลย ถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ
โอเคยังไง
อ่า
อืม
คลิปนี้นะครับสนุกสนานกันแน่นอนนะครับและขอบคุณด้วยสำหรับ
ครับ
Toyota
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แพ้แล้วอยู่ล้างจานด้วย
ฮะ
อยู่ล้างจานด้วยแพ้
ขนาดล้างจานขนาดล้างชาม
อ่อนมากอ่ะอ่อน
นี่บอกเลยจ้ะเราบ้านฉันเลยเลย โอ้ยไม่ไหวไอ้
แต่อัง
ตัวเนี้ยทนไม่ไหวไอ้ไอ้เอาอ่ะจบคุณเล่นผู้เล่นบอกผู้เล่นผมผู้เล่น
บอกข้างล่างแล้วมีคนมีคนสุขภาพไม่ดี
เขารีบวอลงบอกข้างล่างบอกว่าตอนเนี้ยมีผู้ป่วยฉุกเฉินจะส่งแจ๊สลงไปข้างล่าง
เขาเอาจริงเขาเอาจริงคือไม่ได้บอกเป็นมุก
เอาจริงอะไปเร็วมึงต้องไปแล้วเนี่ยมึงต้องไปแล้วแล้วทุกคนหน้าตาซีเรียสจริงจังมากอะเอาโรงพยาบาลแล้วมึงเอ้ย เอ้ย
New Vios T R D Sportivo.